Welcome to P P Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับหว่องนะคะ ใน recap เพลงฟีโรโมน
ฟีโรโมน
ของ BlackHeart กับ feat กับอ่ะเย่ถูกต้องเดี๋ยวนะทำไมต้องเหมาวง
ทูทีโฟครับผม
แล้วที่นั่งหัวโดดอยู่นี่คืออะไร
ก็เราซื้อมาให้เธอไง ให้เธอใช้
แล้ว
เธอก็จะได้แบบว่าฉีดแล้วมีผู้ชายออกมา เธอจะได้มีความสุขไง เราก็ยอมเห็นเธอมีความสุขได้
เนี่ยไม่ได้พูดเลยนะแต่เนี่ย <laughs>
บางกูพูดเอง กูก็แก้ตัวไปงั้นแหละ เออ
แต่มันแป๊บเดียวมากเลยนะเธอ
<laughs> ว่าจะโดนตบ
แต่มันแป๊บเดียวมากเลยนะเธอ
อืม
ก็เหมือนตอนแรกที่ฉีดปุ๊บคนมันจะมีเข้าไปก่อนปุ๊บหายแล้วคือแบบ
ไปลองอาบอาบ
แต่อ่านไม่ได้เห็นป้าของมันแรงจริงๆ ที่เขาบอกอะที่ดูทีโฟบอกสุดท้ายคือคือตอนสุดท้าย
อืม
เอ็ม วี ตอนสุดท้ายคือเสียงเต้นของหัวใจมันมาด้วยความที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเสพติดมากไปอะที่แบบ <laughs> อย่างเงี้ยเสพติดมากไป
เราคงแบบถ้าได้อันนั้นมาเราคงแบบว่าไม่ได้ฉีดที่แขนหรือที่อะไรอาจจะทาเหมือนวิกอะเหมือนยาหม่องอะไรเงี้ยทาจมูกแม่งเลย
อ่า อ่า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  ให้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 มันอยู่
<laughs> แต่เราชอบนะตอนที่เขาแบบดม
อ่า
ดูแบบคลั่งไคล้ดิ
ใช่ดูทางไทย
เออดูเสพติดจัด
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนผู้หญิงที่ทิ้งเขาไปที่เลิกกันไปอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้แต่มาเจอกันอีกทีที่เชียงใหม่ปะ
นี่บุมโคตรขำคอมเมนต์เนี้ยตอนที่บุมเลื่อนอ่านส่งไปให้เด็กเรียนเธอบอกคนปล่อยฟีโรโมนไม่ได้จบกันความโรแมนติกกู <laughs> คือเหมือนเด็กคนนี้มันจะส่งไปเฮ้ยฟีโรโมนส่งไปส่งไปจีบเด็กเรียน
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
เด็กเรียนตอบมาว่าเธอคนปล่อยฟีโรโมนไม่ได้
เหรอคนปล่อยฟีโรโมนไม่ได้เหรอ
ฟีโรโมนเป็นสารเคมีซึ่งสามารถออกฤทธิ์นอกร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่หลั่งออกมาแล้วมีผลกระทบต่อพฤติกรรมสิ่งมีชีวิตเข้าไปฮะ
แปลว่าอะไรวะ
ไม่เข้าใจ <laughs> ตอนเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน เอ็ม วี เป็นไงบ้างหว่องที่หว่องสงสัยว่าทำไมทูทีโฟต้องใส่
อ่ะก็บูมบอกแล้วไงว่าทูทีโฟเขาเป็นเซลล์มาขายน้ำหอม
ใช่ ตลกเธอเนี่ย <laughs> ว่าเธอเขาไม่รู้อีกเหรอเป็นเซล
ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาแบบทำไมต้องแต่งตัวแบบคนละอย่างกันด้วย
เอาใช่ก็เขามาเคาะประตูหน้าบ้านมานี่หน้าบ้านแต่แรกไง
เออเออ เออเรา เรางงเองอะเราขอโทษได้ไหม
ไม่ได้
ฮะไม่ได้ก็ไปเหอะ
อะไร
อะไรวะนั่นดิ
ไม่เข้าใจบูมอ่ะบูมชอบเสียงของทั้งสองคนอยู่แล้วนะอย่างที่บอกวองก็ชอบ BlackHeart และ ทู ที โฟ ก็คือเสียงเพราะนะคะแล้วเสียงพอสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วร้องด้วยกันอะถ้าบูมปิดตาแล้ว
ใช่ เอาจริงเราไม่รู้ว่าว่าเป็นสองคน
เห็นไหมใช่ไหมเนี่ยบูมกำลังจะพูดคือถ้าปิดตาแล้วแบบไม่ได้ฟังไม่ได้เห็น
<laughs> เออ
เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยก็คนเดียวอะ
ก็ไม่รู้ว่ามีสองคนหรอกเหมือนมีคนเดียว
เออก็คนเดียวกันคือน้องเขาไหลแล้วก็แบบ smooth ด้วยกันได้อ่ะอืม
เออ ไอ้น้ำหอมนี่มันสร้างมาเพื่อหลอกคนจริงคือต้องใช้เรื่อยๆอะต้องใช้เรื่อยๆแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหาย
ก็ถึง แต่เซลหายนะตอนสุดท้ายอะ
เออ
เซลแบบเฮียของนี่แม่งแรงจริงว่ะน้องน้องเลย
เก็บไว้ใช้เองเก็บไว้ใช้เอง
<laughs> โอเคมาเนื้อเพลงเลยนะคะเธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหมเพราะในราตรีนี้
ครับดีครับ
<laughs> ถ้ามันไม่มีเธอเหมือนฉันจะอยู่ไม่ไหว
จริงๆถ้ามีน้ำหอมแบบนั้นน่ะไม่ต้องรอตอนกลางคืนหรอกฉีดแม่งทั้งวันน่ะ
ปวดหัวเลยนะดู เอ็มวีเนี้ย
เออได้กลิ่นน้ำหอมมาเหรอ
ใช่เพราะบูมบูมแพ้น้ำหอมอะบูมไม่ชอบน้ำหอมนะคะ
ปกติบุมดมอย่างอื่นครับ
ดมอย่างอื่นใช่ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธออีกครั้งที่เชียงใหม่ก็คือออกจากเมืองกรุงจากกรุงเทพเนี่ยเหรอแล้วกลับไปเชียงใหม่
เออเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะเคยเจอกันที่เชียงใหม่ไงแล้วเขามาหาอีกรอบหนึ่ง
อ่า ยังไม่อยากจะกลับไปเพราะว่าใจยังอยากเจอก็คือไม่อยากกลับเมืองกรุงยังอยากอยู่เชียงใหม่นะคะ
เออ ยังไงก็อยู่กับเธอต่อ
สาวเหนืองามนะเจ้าทำให้คนฮักคนหลงเอียนอแบบบอกแบบคอยอยากจะปิกบ้านกันเลยนะก็เลยได้ตกมาตัวอัน
ต้องใช้วิธีผมครับเอามันมาอยู่กรุงเทพ จบ
ต่อนะคะอยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากซึ่งแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใคร
อ่านเนื้อเพลงอ่ะเรารู้สึกว่าเออคิดภาพมันเป็นภาพแบบความจริงนะแต่ตอนที่ดู
อ่ะ
เอ็ม วี คือแบบมึงมโนทั้งเพลงอ่ะ
มโนทางเพลงเออ
เออเพราะมันมีท่อนที่บอกว่าจากเมืองกรุงไปเชียงใหม่ไงมันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะมันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็เลยจินตนาการว่าเออเนี่ยอยากให้เธอมาอยู่กับเขาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยที่ผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ไม่ได้เขาอาจจะเรียนหนังสือหรือเปล่าอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่
ไม่คือในความเป็นจริงตอนเขาแต่งเพลงนี้เรื่องนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆไง
ใช่ไงใช่ไง
เออแต่ว่าเขามาเปรียบเทียบกับฟีโรโมนเฉยๆ
อืมอืม
เอ็มวี มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นว่าดูเหมือนมโนมโนแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่มโน
ใช่ อ่ะ มันเอาละ
แต่เธออาจจะไม่ได้มาอยู่ด้วยตอนกลางคืนไงเจอกันแค่ตอนกลางวัน
ใช่ เราก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครนะจ๊ะทำไมไม่จีบเขาล่ะแล้วก็แบบว่าไปเป็นแฟนกันเพราะความไกลใช่ไหมถึงเป็นแฟนกันไม่ได้เราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun
คือเราอย่างที่เราบอกตอนแรกเราว่าเขาเจอกันมาก่อนแล้วเขาบอกเขาบอกว่าจะออกจากเมืองกรุงไปเจอกันอีกครั้งที่เชียงใหม่เขาเคยเจอกันแล้วแล้วเขาก็ออกไปอีกครั้งไปเจอกันอีกครั้งที่ที่เชียงใหม่คือเขาออกจากบ้านไปแล้วเขาก็น่าจะกับเคยทะเลาะกันหรือเคยมีปัญหาอะไรกันบ้างเพราะว่าฉันไม่สนอะไรที่เคยทำให้แค้นใจคืนนี้ขอแค่ have fun ก็พอไอ้เรื่องที่ผ่านผ่านมาแล้วกูไม่สนละแต่คืนนี้ขออยู่กับเธอขอสนุกกับเธอขอมีความสุขกับเธอเออ
แค่ have fun นะคะ
ใช่แค่ have fun นะแค่สนุกกันก็พอ
บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันแค่นั้นที่อยากจะขอ
แฟนกันวันเดียวไง
one day one day แฟนกันแค่วันเดียวเออ
แฟนกันแค่ แค่คืนเดียวอันนี้ one night
<laughs> ให้ฟีโรโมนได้ทำหน้าที่ของมันเท่านี้พอ but I don't know ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหมแต่ฉันอยากกอดเธอไว้ในคืนนี้นะให้ฟีโรโมนให้แบบสารในตัวเราทำหน้าที่ของมันก็คือเหมือนว่าคืนนี้ชิลๆเลยปล่อยไหลตามไหลเลยไม่ได้สนใจอะไรให้ฟีโรโมนให้ความรู้สึกของร่างกายเราทำหน้าที่ของมันไป
ที่รักที่รักพูดนี้ได้เข้าใจมากกูนั่งคิดตั้งนานว่าจะพูดว่าอะไร
<laughs> เพียงมองตาเธอก็รู้ดีมีแต่เราที่รู้กันว่าจะทำอย่างไรในคืนนี้มองตากันเลย เมื่อก่อนอะโอเคเราแบบมีความโรแมนติกไว้เวลามองตากันนะ
ใครมีใครไปมีกับเธอ
จะเอาใช่ไหม
เราอ่ะเพิ่งจะมี
จะเอาใช่ไหม
ไม่เอา
<laughs> ไปเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมเธอเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คลุ้งไกลดึงดูดฉันแต่ฉันอยากกอดเธอไว้ในคืนนี้คลุ้งไกลคลุ้งไกลมากอยู่เชียงใหม่อย่างนี้
โอเคครับเนื้อเพลงมีเท่านี้ครับผม
ประมาณนี้นะคะ
เอาจริงเราชอบพูดหลายรอบละ BlackHeart เนี่ย
อ่ะ
ทูที
อ่ะ
โฟร์ dieout ทั้งแก๊งอะ rap ก็โหดแล้วก็ร้องก็แบบอย่างที่ฟังกันไปครับ
นี่จะบอกว่าผลผลิตจากไลเอาด้วยซ้ำนะ
เออ
ผลผลิตจากไลเอาแต่ละคนมาดีพีซิกอย่างเงี้ย วัน เอส ที อย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนที่ออกมามีความของดีในตัว
BlackHeart นี่ละมุนเป็นแบบเมโลดี้ที่ที่เป็นเมโลดี้ของ BlackHeart ไม่ซ้ำใครนะ
ก็อวยพรขอให้ทุกคนมีฟีโรโมนของตัวเองไว้อยู่เป็นนานๆนะคะไม่ใช่มาแบบแวบๆแบบว่าฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ฟีโรโมนได้ทำงานนะครับเออ
แล้วก็แบบเจอคนที่จริง
จะได้ have fun กันทั้งคืนนะครับ
ก็ว่าไม่ได้บุมว่าไม่บุมไม่น่าจะดึงไปทางนั้นนะแต่หว่องก็ดึงไปทางนั้น
ฮะ จะได้สนุกกันไง have fun fun แปลว่าสนุกที่รัก
บุมอุตส่าห์จะพูดถึงความรักที่จริงใจแต่หว่องก็คือ have fun กันมาแล้ว
F U N เราก็ไปเที่ยวเล่นให้สนุกกันแต่เราก็จริงจังรักกันไง
เยี่ยมโอเค
เออ
<laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเพลงอะไรนะคะฝากบล็อกช็อกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บาย